เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 24 เมษายน 2563 นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ 3 เหรียญนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ การเงินการทองไหลเวียนดีนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ อาจจะมีภาวะสวนกระแสนะคะ ทุกคนเขาเงียบหมดนะคะ คุณอาจจะมีไอเดียใหม่ๆทำให้การเงินการทองการค้าขายของคุณนะคะ ไหลมาเทมานะคะ ก็ถือว่ามีอะไรที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มีแผนมีโปรเจกต์อะไรที่ดีนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่นะคะ ที่จะทำค้าขายเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะ Delivery หรือในออนไลน์อะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ตอบโจทย์ได้ดีนะคะ หลังโควิดไปแล้วคุณอาจจะมีงานการเข้ามานะคะ มีคนเรียกตัวคุณเข้าไปทำงานอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณทำงาน หนักพอสมควรนะคะ ที่จะต้องทำงานหลายๆหน้าที่ในเวลาเดียวกันอย่างนี้นะคะ หลังโควิดไปแล้วนะคะ คุณมีแผนที่จะได้ปรับเลื่อนเงินเดือน ปรับเลื่อนเงินเดือน ปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางคนก็อาจจะตัดสินใจออกจากงานมาทำธุรกิจค้าขายนะคะ ในออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ ก็จะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการปรับเงินเดือนนะคะ หรือคุณอาจจะมีแผนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะสำหรับคนที่ ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะ ทำจ็อบพิเศษหลายๆจ็อบนะคะ การเงินการทองก็ไหลเวียนดีนะคะ หรือมิเช่นนั้นอาจจะได้งานการที่ดีนะคะ ที่มีเงินเดือนดีๆนะคะ สำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษานะคะ คุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับอาจารย์บ่อยมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการแก้ไขวิจัยบางจุดอย่างนี้นะคะ คุณยังไงคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ ให้มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเดียวนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ก็ถือว่า ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีแผนนะคะ มีอะไรต้องจัดการในชีวิตคุณมากมายนะคะ เช่นว่าบางคนทำธุรกิจนะคะ ก็อาจจะต้องปิดหน้าร้าน แต่จะต้องมีการวางแผนนะคะ หลังโควิดว่าเราจะทำยังไงต่ออย่างนี้นะคะ หรือบางคนค้าขายนะคะ ทำธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ ก็อาจจะมีภาวะที่เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ เป็น Delivery นะคะ หรือ ในออนไลน์อะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่า ช่วงนี้นะคะ การเงินก็ได้จากงานนะคะ เงินทองไหลมาเทมาอะไรอย่างนี้นะคะ ได้จากหลายๆทางนะคะ รวมกันก็เป็นก้อนใหญ่พอสมควรนะคะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ ก็อาจจะมีแผนที่จะค้าขายเล็กๆน้อยๆนะคะ ในแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ดีนะคะ คุณสามารถที่จะทำมันไปได้นะคะ เพราะคุณเองก็เป็นคนที่ทันสมัยนะคะ ใช้แอปพลิเคชันต่างๆในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณอาจจะมีแผนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะมีแผนว่าหลังโควิดไปแล้วอาจจะออกจากงานนะคะ เพื่อที่จะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรของคุณนะคะ ก็ถือว่าคุณสามารถที่จะทำได้นะคะ ไปต่อได้นะคะ อาจจะขยายสาขาหลายๆสาขาพร้อมๆกันก็ได้นะคะ หรือบางคนที่รับราชการนะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าโยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ หรือโยกย้ายกลับภูมิลำเนานะคะ หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าคุณจะได้งานใหม่นะคะ ที่เป็นงานที่ดีนะคะ เจ้านายก็ดีนะคะ เงินทองก็อาจจะไม่ได้มากมาย ก็ถือว่าคุณยอมรับกับ รายได้ที่เขา เสนอให้คุณอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ ทำไปก่อนนะคะ เราไม่ใช่เป็นงานสุดท้ายของชีวิตนะคะ ถือว่าต้องสู้ๆนะคะ น้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษานะคะ คุณจบแน่นอนนะคะ หลังจบการศึกษาเดี๋ยวคุณก็จะมีแผนที่จะเรียนต่อนะคะ ในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ก็ถือว่าคนวันพุธนะคะ มีอะไรที่โอเคนะคะ ในชีวิตนะคะ การเงินการทองก็ไหลเวียนดีขึ้นนะคะ ได้เงินทองมาจากการขายทรัพย์สินของคุณก็ได้นะคะ หรือได้เงินทองจากการ เป็นนายหน้าอะไรต่างๆนะคะ หรือจากการทำมาค้าขายอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ได้กำไรงามพอสมควรนะคะ คุณอาจจะสวนกระแสมากกว่าทุกคนนะคะ เหมือนเขาเป็นช่วงที่เงียบเป็นช่วงโควิดนะคะ ค้าขายลำบากนี้นะคะ คุณอาจจะพบช่องทางดีๆนะคะ ทำให้ธุรกิจของคุณไหลเวียนดีขึ้นอย่างนี้นะคะ สำหรับคนว่างงานนะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของเงินนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณอาจจะได้เงิน จากรัฐบาลช่วยเหลือ หรือมิเช่นนั้นก็ได้เงินจากการทำมาค้าขายเล็กๆน้อยๆในแอปพลิเคชันของคุณนะคะ หรือบางคนก็ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณก็จะได้ปรับเลื่อนตำแหน่งปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ หรือมีอาชีพที่2ในช่วงโควิดนี้นะคะ สำหรับคนที่รับราชการนะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการปรับเงินเดือนนะคะ หรือปรับเลื่อนตำแหน่งนะคะ อาจจะได้2ขั้นในทีเดียวนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีข่าวดีเข้ามาแน่นอนนะคะ สำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเจ้านายปรับเลื่อนเงินเดือนให้นะคะ หรือคุณจะเปลี่ยนงานใหม่ที่ได้เจ้านายดีนะคะ แล้วเงินเดือนที่ดีกว่าอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของการเรียนนะคะ ไม่ว่าคุณจะติดขัดเรื่องเรียนยังไงนะคะ ให้ติดต่ออาจารย์นะคะ แล้วคุณก็จะผลการเรียนของคุณจะดีขึ้นนะคะ คุณมีข้อสงสัยอะไรในบทเรียนอย่างนี้นะคะ ให้คุณสอบถามอาจารย์ได้เลยนะคะ ให้ท่านแนะนำนะคะ ชี้แจงในคำที่คุณสงสัยอยู่ในข้อที่คุณสงสัยอยู่อย่างนี้นะคะ คุณก็จะมีภาวะที่ผลการเรียนออกมาดี ผลการสอบออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษานะคะ คุณอาจจะมีแก้ไขวิจัยรอบ2รอบอย่างนี้นะคะ คุณก็จะได้จบแน่นอนนะคะ แถมคุณจบแล้วคุณอาจจะได้งานทำทันทีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่Emperor นะคะ ไพ่พระราชานะคะ ก็ถือว่าคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ หรือมีธุรกิจของตัวเองนะคะ มีโรงงานของตัวเองก็ถือว่ามีอะไรที่ดีนะคะ ตอบโจทย์ดีนะคะ หรืออาจจะนำเข้าของจาก ต่างประเทศนะคะ มาค้าขายนะคะ หรือมีแผนที่จะติดต่อสื่อสารค้าขายกับต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ มีกำไรดีอย่างนี้นะคะสำหรับคนว่างงานนะคะ คุณอาจจะรอคอยข่าวที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ อาจจะทุกๆอย่างเอกสารผ่านแล้วก็หลัง รอช่วงหลังโควิดไปแล้วนะคะ คุณอาจจะต้องเดินทางไปแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็หาอะไรทำเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คุณอาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะ หรืออาจจะหลังโควิดไปแล้ว คุณจะจำเป็นจะต้องเดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะ ใช้ภาษาต่างประเทศเป็นหลักนะคะ ติดต่อสื่อสารกับต่างชาติเป็นหลักอย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่รับราชการนะคะ จะมีข่าวดีมากๆนะคะ ในการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณได้แน่นอนนะคะ หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ คุณได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ ในอนาคตแน่นอนช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจสอบนะคะ อ่านหนังสือสอบนะคะ ยังไงสุขสมหวังแน่นอนนะคะ ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณจะได้การงานที่มั่นคงนะคะ การงานที่มั่นคงกว่าเดิมนะคะ การเงินก็ดีกว่าเดิมนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ เพราะว่าไพ่พระราชานี้คุณเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะ คนที่กำลังจะจบการศึกษานะคะ คุณจบแน่นอนนะคะ หวังเกียรตินิยมคุณได้แน่นอนนะคะ หรือคุณจะสอบชิงทุนนะคะ ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือในประเทศได้หมดนะคะ คุณสามารถที่จะเรียนต่อถึงระดับด็อกเตอร์ได้เลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่9เหรียญนะคะช่วงนี้การเงินไหลมาเทมานะคะไม่ว่าจะเงินจากการขายทรัพย์สินของคุณนะคะ หรือ อาจจะทรัพย์สินของคุณให้คนเช่าก็ได้เงินมัดจำมามากมายอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็เป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะคุณอาจจะมีข่าวดีๆเข้ามานะคะสำหรับคนทำธุรกิจค้าขายนะคะถือว่าการเงินการทองของคุณดีนะคะการทำมาค้าขายของคุณก็ถือว่าตอบโจทย์ดีในช่วงนี้นะคะอาจจะค้าขายในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ LINE MAN Grab อะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าเงินทองไหลมาเทมานะคะ สำหรับคนว่างงานคุณจะมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆนะคะที่คุณไม่คาดฝันว่าจะตอบโจทย์ให้คุณได้เงินได้ทองมากมายขนาดนี้นะคะสำหรับคนทำงาน ประจำนะคะคุณอาจจะทำงานประจำไปด้วยนะคะมีอาชีพที่2ในช่วงโควิดนี้นะคะไปด้วยนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะคุณจะมีข่าวดีนะคะในการปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะอาจจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะคุณมีข่าวดีแน่นอนนะคะรวมทั้งการยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าเงินจะไหลมาจากทางไหนนะคะอาจจะมาจากหลายๆทางจากการที่คุณทำงานประจำด้วยนะคะหรืองานพิเศษนะคะในวันหยุดของคุณนะคะสามารถที่จะทำเงินให้คุณได้นะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บหอมรอมริบไว้บ้างนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่10เหรียญนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะคนทำธุรกิจนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะค้าขายก็ได้กำไรงามนะคะได้เงินจากการที่ คุณขายทรัพย์สินของคุณก็ได้นะคะหรือได้เงินจากการเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้นะคะหรือได้เงินจากโชคลาภมีหลายๆทางนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะคุณก็จะมีพบช่องทางนะคะที่จะทำให้คุณทำมาหากินที่ได้เงินมามากมายอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำงานที่ ทำงานประจำนะคะก็ถือว่าคุณจะได้ข่าวดีนะคะในการปรับเลื่อนตำแหน่งปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะแถมคุณอาจจะมีจ็อบพิเศษทำในช่วงนี้ก็ได้นะคะที่ได้เงินมานะคะ สำหรับคนทำที่ ทำงานราชการนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้อง อ่านหนังสือเพื่อที่จะสอบนะคะไม่ว่าจะสอบแข่งขันนะคะเข้าเป็นข้าราชการนะคะหรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะทำให้คุณมีภาวะเครียดนิดนึงนะคะในการเตรียมตัวสอบนะคะแต่แม่ขุนทองบอกเลยนะคะผลออกมาคุณสอบได้แน่นอนนะคะ คุณควรสอบนะคะเพื่อที่จะได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสักทีนะคะเพื่อที่จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกๆอย่างณขณะนี้ไปได้นะคะถือว่า ถ้าคุณสอบได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณแน่นอนนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ จะมีเกณฑ์ข่าวดีในเรื่องของเงินนะคะ ไม่ว่าเงินที่คุณอาจจะค้าขายในออนไลน์นะคะ หรือเงินประจำของคุณนะคะ เงินจากงานประจำของคุณนะคะ อาจจะได้เงินมากมายนะคะ ได้รายได้ดีนะคะ แต่งานมันก็อาจจะหนักนิดนึงนะคะ แต่แม่ขุนทองคิดว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะถ้าคุณสู้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ ให้อดทนฟันฝ่าไปนะคะ เพราะงานนี้มันไม่ได้งานสุดท้ายนะคะ สำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ จากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ใส่ใจกับบทเรียนนะคะ ถึงจะเรียนในออนไลน์จากที่บ้านก็แล้วแต่นะคะ คนที่กำลังจะจบการศึกษา คุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ อาจจะ advisor แนะนำอะไรนะคะ คุณก็ปรับเปลี่ยนตามที่ท่านแนะนำนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างนี้นะคะ คุณจบแน่นอนนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ คุณหวังเกียรตินิยมอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณสู้อีกนิดนึงนะคะ คุณได้แน่นอนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่6ดาบนะคะ ก็ถือว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ มีอุปสรรคหนักหนาสาหัสพอสมควรนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ มีทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องเรียนอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ มีปัญหาเรื่องการเงินอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะ มีการกู้ยืมนะคะ จากแบงค์นะคะ แบงค์ก็จะอนุมัติสินเชื่อให้คุณนะคะ ให้คุณได้ขยับขยายนะคะ ได้ลงทุนของคุณไปนะคะทำให้การค้าขายไหลโฟขึ้นนะคะ6ดาบนี่หมายถึงจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะค้าขายอะไรนะคะ อาจจะเป็นอาหารการกินนะคะ อาจจะให้เน้นเป็นพวกน้ำอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นข้าวแกงนะคะ หรืออาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ หรือขอพรจากพ่อแม่คงคานะคะ ไปให้อาหารปลาอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือเรา ไปไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้เราอาจจะทำบุญตักบาตรแล้วก็กรวดน้ำอย่างนี้นะคะ ขอพรจากพ่อแม่ธรณีนะคะ ขอพรจากพ่อแม่คงคาอะไรอย่างนี้นะคะ จะให้โชคลาภกับเรานะคะ ในการทำมาค้าขายนะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆไปนะคะ รองานไปนะคะ อยู่ๆก็ไม่คาดฝันนะคะ ก็จะมีคนเรียกไปทำงานอย่างนี้นะคะสำหรับคนทำงานประจำอยู่นะคะ อาจจะมีแผนนะคะ ที่จะโยกย้ายออฟฟิศนะคะ แต่เปลี่ยนจะทำให้หน้าที่การงานของคุณเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ อาจจะโยกย้ายแผนกนะคะ หรือรวมทั้งอาจจะ ตัดสินใจออกจากงานนะคะ หรือออกจากงานแบบตกงานแบบไม่คาดฝันนะคะ บริษัทอาศัยช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ ปิดตัวไปก็ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณไม่ต้องเครียดไปนะคะ คุณจะได้งานที่ดีกว่าเดิมเยอะนะคะ หรือคุณอาจจะได้ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่ดีกว่าเก่าเยอะอย่างนี้นะคะ การเงินการทองก็ดีอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณมีเกณฑ์โยกย้ายแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะสอบแข่งขันเข้าเป็นข้าราชการ หรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณได้แน่นอนแล้วคุณจะมีเกณฑ์โยกย้ายไปรับตำแหน่งนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานสูงมากนะคะ หรือบางคนเพิ่งเปลี่ยนงานมาใหม่นะคะ ก็ถือว่าการงานใหม่ของคุณดีแน่นอนนะคะ แล้วเงินดีกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ เจ้านายก็ดีกว่านะคะสำหรับ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีมากนะคะ จากการที่คุณเหน็ดเหนื่อยนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจกับทุกอย่างนะคะ ที่ผ่านมาผลการเรียนอาจจะไม่พอใจเท่าที่ควรนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ถ้าน้องๆมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ กล้าเข้าหาอาจารย์นะคะ กล้าสอบถามอะไรต่างๆ ถามข้อสงสัยในบทเรียนอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ก็จะช่วยเหลือได้เต็มที่นะคะ น้องๆผลการเรียนออกมาดีแน่นอนนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ คุณจบแน่นอนนะคะ หลังจบการศึกษาอาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะ หรืออาจจะได้ทุนไปเรียนต่ออย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ มีปัญหาปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ